สวัสดีครับผม เปิดกล่องลุ้นการ์ดวันนี้ครับ ก็คือกล่อง Panini Select Premier League Blaster Box ปี สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นะครับ ก่อนที่จะไปเปิดนะครับ ฝากกดติดตามด้วยครับผม ซื้อการ์ดได้ที่เพจ Facebook Ing's Cards ร้าน Shopee เว็บไซต์ ings card dot com รายละเอียดด้านล่างคลิปนะครับ มีลิงก์แปะอยู่ เดี๋ยวมาดูที่ตัวกล่องกันเลยนะ กล่องนี้ราคาประมาณ หนึ่งพันสองร้อย หนึ่งพันสามร้อย บวกลบนั่นราวนี้นะ กล่องนี้ปีนี้ไม่การันตีใบรันเฉยเลยนะ <laughs> ปีแล้ว Pink Mojo เนี่ยเป็นเป็นรันนะ น่าจะทับสองทับสามสองห้าเนี่ยนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ปีนี้ Pink Mojo เอารันออกเฉย panini ส่งท้ายพรีเมียร์ลีกได้เหี้ยมโหดมากนะผม <laughs> คือแบบโอ้ใจคอเหี้ยมมากอะบ้าไม่รันอะ เอออ่าก็ต้องลุ้นเป็น Gold Mojo ทับสิบเอานะ อ่า <laughs> เปิดแล้วนะ อ่า เดี๋ยวนะ กล่องนี้ลุ้นลายเซ็นได้นะ อ่า rate ออก หนึ่งถึงสอง เซนต่อเคสนะ อ่า ลุ้นลายเซ็นที่เป็นชิ้นส่วนได้นะ มันจะเป็น Blue Pulsar นะ ลายเซ็นนะนะ ไป กล่องหนึ่งมีการ์ด หก แพ็ค แพ็คละ สี่ ใบ การ์ดทั้งหมด ยี่สิบสี่ ใบนะ อ่ะ ครบ แล้วเรามาลุยกันเลย <laughs> ดูว่า ผมจะได้ทับสิบไหมเออ ตั้งแต่ได้ทับสิบมา แหม มั่นใจนะว่าตัวเองจะได้ทับสิบ <laughs> เออ เออ อันนี้ไม่มีอะไรนะ Base Equalizer นะ เป็น Insert ไป ฟึบฟึบฟึบ ยังไม่ใกล้เคียงนะ Collins Art Nuri นะ ย้ายแล้วนะ แกเล่นโหดจริงนะ เฮ้ย ผมว่าใช่ว่ะ ใช่ ดูดิ ลาย คือรู้เลยมันหนามาก ไม่แกะ <laughs> เฮ้ย อะไรนะ ช่วงนี้ดวงมานะ แต่ว่ามันก็ดวงไม่สุดนะ เปิดเลริก้าได้ checkerboard อะแต่มันคือใครไม่รู้นะ Insert Future Trend ย้าย เซ็กซี่ Pink Mojo มาแล้วเนี่ย ที่ไม่รันปีที่แล้วมันรันนะ Thiago Brentford เนี่ย ดูดิ โหดร้ายมากนะ เหี้ยมโหดมาก Purple Mojo ไม่รันอยู่แล้วนะ อ่า อาร์ ซี โอ้โห โรดี้ แหม ชอบจริงเลยผม นักเตะโปรดเลยนะ อ่ะ คืออย่าง select นะ ก็จะมีความแรงจะมี สาม แบบนะ เทอร์เลสธรรมดาสุดนะ อ่า แบบนี้ มิสนีน ก็จะแบบประมาณนี้ ฟิลเลเวลก็จะแบบแรสุดอะแต่เนี้ยลายเซ็น เพราะว่าซองมันหนา คือ คือจับมันรู้เลยนะ นี่ไงนะลายเซ็นมันจะเป็น Blue Pulsar นะ ผมไม่ได้ เฮ้ยโอ้โห ผมเห็นสีฟ้าแล้วแมนซิตี้แน่นอน เอาวะ เดี๋ยวเอาข้างหลังก่อน เจคโอไบรอันเฮ้ย อาร์ ซี กองหลังเนาะ เฮ้ย เรา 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 เราแบบเปิดอย่างนี้ป่ะ เราดูว่ามันเป็น field level หรือว่าเป็นแบบ เฮ้ย มัน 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 มันไม่ใช่อยู่แล้วว่ะ มันก็ต้องเป็นแบบลายเซ็นผ้าดิ เออ เฮ้ย ไม่เกี่ยวนี่ มันอาจจะเป็นไม่ผ้าก็ได้นะ ดูข้างบนแมนซีแน่นอนอ่ะ เดี๋ยวต้องมาดูอ่ะ เอส เอ็ม เอ เหรอ ไม่ ไม่ ไม่คุ้นเลยว่ะ อือหือ อ่ะ อาคันจี้นะ โอ้โห เค อาคันจี้ครับ อื้อหือ ลองดูนะ ถ้าเป็นฮาแลนด์หรือเป็นอะไรนะ อืออ่า อันนี้ความหนาเท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวนะ โอเค เดี๋ยวผม recap แป๊บนึงนะ อ่า กล่องนี้นะ มันจะได้ parallel ที่ไม่ run เนี่ย สี่ใบเลย เป็น Purple Mojo สาม แล้วก็ Pink Mojo หนึ่งนะ แค่นี้แหละที่การันตีนะ เราต้องลุ้นใบ run ทับสิบเอานะ ส่วนลายเซ็นเนี่ย อันนี้คือโชคดีนะ ได้ไปแล้ว อาคันจี้นะ parallel เป็น Blue Pulsar สวยเลย Pulsar เนี่ย โอเค ก่อนจะไปก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ผมซื้อการ์ดได้ที่เพจ Facebook Ing's Cards ร้าน Shopee เว็บไซต์ ings card dot com รายละเอียดด้านล่างคลิปนะครับ มีลิงก์แปะอยู่ วันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม